สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็กินข้าวนะครับ กินข้าวเช้า นะครับ อันนี้ ต้มฟักไก่นะครับ ต้มฟักไก่ เมื่อเช้าเราทำไว้หม้อหนึ่งวันนี้เราอุ่นกินไปแล้วนะแล้วเรากินไป ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้มข่านะครับ ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่นี่ไปซื้อมานะครับ ซื้อมานะครับ ก็เห็นมันลองดูว่ามันอร่อยไหม ต้มข่าไก่ก็มีไก่มีตีนไก่นะครับ มีหัวหอม มี ต้นตะไคร้ นะครับ แล้วก็มีเห็ดนะครับ มีเห็ดด้วยนะครับ แล้วก็มีใบ อะไรเนี่ย คล้ายๆต้นหอมนะครับ แล้วก็ ตะไคร้แล้วก็ข่านะครับ มีข่า มีใบมะกรูดนะครับ มีใบมะกรูด นะครับ แล้วก็มีเห็ดนะครับ ก็โอเคนะ ลองกินดูนะครับเราซื้อมา 40 บาทครับเมื่อเช้า ก็ทดลองดูนะครับว่ามันอร่อยไหม ก็โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ต้มฟักนี่ อร่อยนะครับ เมื่อวานทำกินไปก็ สุดยอดครับ ชิมมันที่เรียบร้อยโอเคเลย เช้านี้ว่าจะแกงไม่ได้แกง พอดีเก็บ พวก มะนาวใบกะเพรา มะกรูดต้นตะไคร้ ให้เขาเดี๋ยวเขา มารับนะครับ ไม่ได้ขายนะครับให้เขามาขอ กินข้าวไม่เยอะกินแบบพอดีพอดีนะครับผมกินข้าวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมจะกินแต่พอดีพอดี นะครับ ข้าวเช้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็น อาหารที่มีประโยชน์นะครับพอตื่นขึ้นมาเราทำออกกำลังกายเสร็จ ออกกำลังกายเสร็จปั๊บเราก็ทำกับข้าว หากับข้าวมาทาน พอเรานอนพักผ่อนมาทั้งคืนแล้วพอตกข้างเช้านี่ ร่างกายมันต้องการอาหารนะครับเราก็ต้อง ทำกับข้าวทานบางคนเขาก็ไม่ทานนะ เขาทานกาแฟไข่ดาวขนมปัง เมื่อเช้าผมก็กินกาแฟนะครับกินกาแฟกินไข่ลวก มาแล้วนะครับไปตลาดก็ไปซื้อของก็พอดีเลย ก็กินมาเรียบร้อยนะครับ ต้มข่าไก่นี่ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีอะไรนะ ต้องใส่ให้รสเปรี้ยวๆหน่อยนะแล้วถึงจะอร่อยนะครับ ถ้าออกหวานเนี่ยมันก็ไม่อร่อยนะครับ อันนี้ออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ ก็ถือว่ากินแล้วก็โอเคนะครับ กินไม่เยอะนะครับ ผมกินนิดเดียว กินหน่อยเดียว นี่ก็ข่าไก่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ กินได้ทั้งบ้านนะครับ นี่นะ กินได้ทั้งบ้าน 40 บาทนะครับ 40 บาทในตลาดนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ ก็ครบห้าหมู่เหมือนกันนะครับ ครบห้าหมู่ ส่วนนี้ก็เป็นต้มฟักนะครับ ต้มฟัก กินข้าวเสร็จก็ซดน้ำอร่อย นี่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ลูกมะนาว เก็บมะนาวเมื่อกี้นะครับ เก็บมะนาว แล้วก็นี่ลูกมะกรูดนะครับ ลูกมะกรูด อันนี้ก็ตะไคร้นะครับ ต้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ นี่นะครับ ตะไคร้ อันนี้ก็ใบกะเพรานะครับ นี่ หลังจากทำของพวกนี้เสร็จก็มาทานข้าวนะครับ มาทานข้าวนะครับ แล้วก็สบายๆ นะครับ สไตล์คนบ้านๆ อยู่แล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยว ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ